สวัสดีค่ะ CC Garden มานำเสนอต้นนางกวักใบโพธิ์หรือว่านกวักศรีมหาโพธิ์ไปชมกันเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ของต้นนางกวักศรีมหาโพธิ์เพื่อนๆก็ลองอ่านกันดูนะคะ ความเป็นมาของต้นนางกวักใบโพธิ์หรือว่านศรีมหาโพธิ์ ข้อมูลทั่วไป ลักษณะของต้นนางกวักใบโพธิ์ ลักษณะใบของต้นนางกวักใบโพธิ์ ลักษณะของดอกต้นนางกวักใบโพธิ์ วิธีการปลูกและการดูแลต้นนางกวักใบโพธิ์ ปริมาณแสงที่ต้นนางกวักใบโพธิ์ต้องการ ปริมาณน้ำที่ต้นนางกวักใบโพธิ์ต้องการ ดินที่เหมาะในการปลูกต้นนางกวักใบโพธิ์ การให้ปุ๋ยต้นนางกวักใบโพธิ์ การขยายพันธุ์ต้นนางกวักใบโพธิ์ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นนางกวักใบโพธิ์ ความน่าสนใจของต้นนางกวักใบโพธิ์ ประโยชน์ของต้นนางกวักใบโพธิ์ วิธีขอหวยตามความเชื่อโบราณจากต้นนางกวักใบโพธิ์ CC Garden ไม้ดอกไม้ประดับว่านมงคล108ชนิด ขอฝากต้นนางกวักใบโพธิ์หรือว่านกวักศรีมหาโพธิ์ไว้เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ หวังว่าบทความนี้คงจะมีประโยชน์และให้สาระความรู้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย และคงพอที่จะเป็นแนวทางในการเลือกปลูกต้นนางกวักใบโพธิ์หรือว่านศรีมหาโพธิ์เอาไว้คราวหน้าเราจะมาแนะนำข้อมูลของต้นไม้ชนิดต่างๆ ให้เพื่อนๆ ส่วนวันนี้เราขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในบทความหน้า ขอบคุณที่สนใจและเข้ามาอ่านบทความต้นนางกวักใบโพธิ์หรือว่านกวักศรีมหาโพธิ์สำหรับวันนี้ CC Garden สวัสดีค่ะ